มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน ศาลพิพากษาจำคุกหมอเหรียญทอง สอง ปี ปรับ สองแสน บาท เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ อหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าทับสองห้าหกห้า ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสี่เป็นโจทก์และนายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐโจทก์ร่วมกันยื่นฟ้อง นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ เป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา มาตรา สามสองแปด ซึ่งจำเลยให้การปฏิเสธ โจทก์ฟ้องสรุปว่าเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลากลางวันและเวลากลางคืน จำเลยใช้ชื่อบัญชี เฟซบุ๊ก ว่าเหรียญทองแน่นหนา โพสต์ข้อความทำนองว่าการที่สสศิระเจนจาคะ ผู้แทนเขตหลักสี่ และสำนักงานเขตหลักสี่ร่วมกันปิดทางเข้าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเป็นการขัดขวางการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และดูหมิ่นผู้เสียหายด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย เป็นนักการเมืองที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่เหมาะสมลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งตั้งค่าระบบเป็นสาธารณะเพื่อให้ประชาชนและบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ และเมื่อได้อ่านข้อความดังกล่าว อาจเข้าใจว่าเป็นข้าราชการและนักการเมืองที่มีพฤติการไม่ดี ทำให้ได้รับความอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง เหตุเกิดที่แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่กทม โดยวันนี้นายแพทย์เหรียญทองพร้อมด้วยทนายความ จำเลยเดินทางมาฟังคำพิพากษา ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าจำเลยย่อมทราบว่าการไปตรวจสถานที่ดังกล่าวของเจ้าหน้าที่เขตหลักสี่และนายศิระโจทก์ร่วม พอได้รับการเรียกร้องร้องเรียนจากชาวบ้าน จำเลยสามารถอธิบายข้อเท็จจริงให้ฟังเท่านั้นก็ได้ แต่กลับไปโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นหรือว่าติชมด้วยความเป็นธรรม เป็นการหมิ่นประมาทโจทก์ร่วมกัน ซึ่งขณะนี้เป็นคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและก็สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ส่วนจำเลยเป็นบุคคลสาธารณะ มีผู้ติดตามบัญชี เฟซบุ๊ก ของจำเลยจำนวนมาก การที่จำเลยโพสต์ข้อความกล่าวถึงโจทก์ร่วมย่อมเป็นการกระจายไปสู่วงกว้าง และย่อมเสียหายแก่ชื่อเสียงของโจทก์ การกำหนดค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้น ให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและก็ความร้ายแรงแห่งละเมิด ตามประมวลกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สี่สามแปด จึงเห็นควรกำหนดให้บางส่วนให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในส่วนนี้เป็นเงิน สองแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี พิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสองแปด นั้น การกระทำจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุรกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมาย จำคุกกระทงละ หนึ่ง ปีและปรับ หนึ่งแสน บาท รวม สอง กระทง จำคุก สอง ปีปรับ สองแสน บาท เมื่อพิเคราะห์ถึงการกระทำของจำเลยและมีความมุ่งหมายที่จะช่วยเหลือประชาชน และจำเลยประกอบคุณงามความดีแก่สังคม โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ สอง ปี โดยให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์รวมเป็นเงิน สองแสน บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ